สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนกเนินทอง รหัสนักศึกษา 67109033 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปลายฝนดินชู รหัสนักศึกษา 67110635 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนาย Yabir ลำโพ 67106542 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายรวิพัฒน์ผู้ไปรัตน์รหัสนักศึกษา 67137406 นะครับ วันนี้นะครับกลุ่มพวกเราก็จะมานำเสนอเรื่องอุปสงค์ อุปทาน และดุลยภาพนะครับผม เชิญทุกคนไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผม ไปกัน
สวัสดีครับ ผมเป็นอุปสงค์นะครับ หรือว่าเรียกง่าย ๆ ว่า demand นะครับ ผมเป็นคนที่ว่าเข้าใจในเรื่องของการตลาด และเข้าใจความต้องการของผู้บริโภคมากที่สุดครับผม
สวัสดีครับ ผมคืออุปทานนะครับ หรือว่า supply นะครับผมคือผู้ผลิตสินค้าที่ต้องการปรับตัวในยุคตลาดดิจิทัลนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันคือ หรือดุลยภาพ ฉันเป็นที่ปรึกษาของธุรกิจที่ช่วยทุกอย่างเข้าที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรับบทเป็นคุณนวัตกรรมนะคะ คือผู้พัฒนาเทคโนโลยีที่มีการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีทุกคน พรุ่งนี้พวกคุณว่างหรือเปล่า พอดีผมว่าจะนัดพวกคุณมาประชุมกันหน่อยนะครับ ขอให้ทุกๆคนว่างด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเริ่มประชุมกันเลยดีกว่านะครับ
ตอนนี้นะครับสินค้าของผมเนี่ยมีปัญหาคือสินค้าของผมขายไม่ออก แม้ว่าจะมีคุณภาพที่ดีมาก แต่เหมือนยังไม่ค่อยโดนใจลูกค้าสักเท่าไหร่ คุณมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับคุณดิมัน
ผมว่าลูกค้าในยุคนี้เขาไม่ได้ต้องการหาสินค้าหรือผู้ใช้บริโภคมากเท่าไหร่ แต่เขาต้องมองหาประสบการณ์หรือความเชื่อถือที่ว่าเชื่อใจได้ และความคิดเห็นจากผู้ใช้รายอื่นๆด้วย แล้วคุณล่ะว่ายังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ธุรกิจในยุคดิจิทัลนี้ต้องสร้างความสมดุลระหว่างผู้บริโภคและความต้องการ และสิ่งที่เรามีนะคะคือการใช้รีวิวจากลูกค้าใช้จริงค่ะ และก็เพิ่มความน่าเชื่อถือค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่า AI เนี่ยสามารถช่วยวิเคราะห์ข้อมูลการซื้อขาย เพื่อเจาะจงลูกค้าในแต่ละกลุ่ม เพื่อเป็นจุดยืนยันนะคะ ค่ะ
งั้นเราควรทำไงให้สินค้าของเราเนี่ยเข้าถึงผู้บริโภคได้โดยตรงครับ
คือว่าผมว่าต้องทำคอนเทนต์ที่ว่าหลากหลาย ที่ว่าเหมาะแก่ว่าคนยุคใหม่เขาชอบแบบไหนแบบอัดคลิปแบบทรงตลกหรือทรงเล่นหรือว่าจ้างอินฟลูเอนเซอร์ที่ว่ามีความเชื่อถือที่ว่าให้ผู้บริโภคมาใช้สินค้าของเราด้วยครับ
ค่ะ แต่นอกจากนี้เราควรวิเคราะห์ข้อมูลจากการตลาดนะคะ เพื่อการปรับราคาหรือโปรโมชั่นที่เหมาะสม ไม่ใช่แค่ลดราคาอย่างเดียว แต่ต้องสร้างความคุ้มค่าที่ลูกค้าสัมผัสได้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างเช่นเราการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ ให้เป็นประโยชน์ค่ะ เพื่อว่าจะได้เป็นการ คลังสินค้าอัตโนมัติ เพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการขนส่งค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำนะครับ ผมเนี่ยจะนำทั้งการนำเสนอและการผลิตไปปรับปรุงให้เข้ากับยุคดิจิทัลมากขึ้นครับ ขอบคุณมากครับผม
ค่ะสิ่งสำคัญของการปรับตัวนะคะ คือการเข้าใจทางอุปสงค์และอุปทานในด้านยุคดิจิทัลและเราสามารถสร้างความสมดุลและการเติบโตได้อย่างยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ
วิดีโอนี้นะครับสามารถสรุปแนวคิดใน การตลาดยุคดิจิทัลได้อย่างไรบ้างครับผม
สิ่งที่ผมสรุปได้นะครับจากละครที่ว่าพวกผมได้ร่วมสร้างกันมาก็คือละครนี้เน้นการปรับตัวของธุรกิจในยุคดิจิทัล และโดยใช้การผสมผสานเทคโนโลยีให้เข้ากับการตลาดเพื่อบริหารจัดการสร้างความสมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทานที่ดีขึ้นให้เพื่อให้เกิดในรูปแบบสอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้และผู้บริโภคครับผม
อืมโอเคครับ
ขอบคุณครับวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ